ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองบุกจับกุมสถานบันเทิงเถื่อนสวรรค์ของวัยรุ่น ใกล้สถานศึกษาย่านรังสิต ไร้ใบอนุญาตจุคนได้นับพันคน พบเด็กต่ำกว่า ยี่สิบ ปี สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน อายุต่ำสุดเพียง สิบหก ปี ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต โดยนายรณรงค์ ทิพย์ศิริ ผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง พร้อมด้วยนายวิรุณ สิทธิวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักการสอบสวนและนิติการ กรมการปกครอง นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าจับกุมสถานบันเทิงในพื้นที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นที่รู้จักกันในนามสวรรค์ของวัยรุ่น หลังได้รับร้องเรียนว่าเปิดผิดกฎหมาย จากการตรวจสอบพบว่าเป็นร้านขนาดใหญ่จุคนได้มากถึง หนึ่งพัน คน มีประตูกระจกทางเข้าออกหลายชั้น พบนักเที่ยวส่วนใหญ่เป็นเยาวชนวัยเรียนและนักศึกษา เบื้องต้นตรวจพบนักเที่ยวอยู่ในอาการมึนเมาต่างตื่นตกใจพยายามหาทางหนีการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ แต่เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมควบคุมพื้นที่ปิดล้อมและวางกำลังไว้ทั่วทุกทางเข้าออก ทำให้นักเที่ยวไม่สามารถหนีออกไปได้ ผลการตรวจค้นพบเป็นสถานบันเทิงเถื่อนไม่มีใบอนุญาตตั้งสถานบริการ ปล่อยปละละเลยให้ผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เข้าไปใช้บริการในสถานบันเทิง มีการจำหน่ายสุราให้กับเด็กและจำหน่ายสุราให้แก่บุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี จำหน่ายสุราเกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนด มีการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงชื่อ หรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงใจให้ผู้อื่น ดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อม ส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควร จำหน่ายสุราแก่เด็กและยังเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ ยี่สิบสองทับสองห้าห้าแปด ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาให้แก่เจ้าของผู้ดูแลผู้จัดการร้านได้ทราบถึงความผิด และจะดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง หลังจากการตรวจสอบพบบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีมากถึง สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน อายุต่ำสุดเพียง สิบหก ปี และพบบุคคลไม่พบบัตรประจำตัวประชาชนอีก สี่สิบเอ็ด คน นายรณรงค์ผู้ตรวจราชการกรมการปกครองกล่าวว่า การปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายการจัดระเบียบสังคมของกระทรวงมหาดไทย โดยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเน้นย้ำว่าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยคือมุ่งเน้นการจัดระเบียบสังคม เพื่อสร้างสังคมให้สงบสุข บ้านเมืองเป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดอบายมุข ประชาชนมีความมั่นคงปลอดภัย สิ่งใดที่ขัดกับความมุ่งหมายนี้ ก็คือสิ่งที่เราต้องใช้กลไกของรัฐในการกำจัดให้สิ้นไป
ทางชุดเราเนี่ยได้เข้าปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะฮะทำให้เขาไม่สามารถที่จะเอาเด็กออกได้นะฮะ <coughs> จึงภาพที่เห็นได้เนี่ยก็คือได้เด็กเยอะมาก <coughs> นะฮะหลายร้อยคนเลย เราพบเด็กอายุต่ำสุดเนี่ยเพียงอายุแค่สิบ สิบหกปีเอง นะฮะในขณะนี้เรากำลังสัมภาษณ์เด็ก
เบื้องต้นพบว่ามีผู้ต่ำกว่าอายุสิบแปดเข้ามาใช้บริการด้วย
อ่าตอนนี้น่าน่าจะยังอยู่รอรอจำนวนนะฮะแต่ว่าที่ยืนแถวอยู่เนี่ยคือต่ำกว่า
แต่น่าจะเป็นหลักร้อย
ยี่สิบ ปีทั้งนั้นเลยนะครับก็คือไม่สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวในสถานบันเทิงแบบนี้ได้
เบื้องต้นน่าจะหลักร้อย
โอ้เกินแน่นอนครับเกินแน่นอนผมว่าเกินสองร้อยด้วยนะครับดูจากประเมินจากสายตานะ
ท่านดูจากท่านดูจากลักษณะของเด็กเนี่ยนะครับที่เข้ามาตรวจเนี่ยครับดูเหมือนไม่ได้กังวลเลย
นะครับ
เพราะว่าเข้ามาแล้วก็มาตรวจแล้วก็ปล่อยไปแล้วเดี๋ยวก็ไปเที่ยวที่อื่นอีกตรงนี้จะจะเพิ่มมาตรการแบบไหน
ก็ก็อย่างนี้นะฮะก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละเราจะทำให้เป็นตัวอย่างร้านสถานบริการขนาดใหญ่มากนะครับต้องบอกว่าใหญ่มากจุคนได้เป็นพันคน นะครับซึ่งเราค่อนข้างกังวลเขาไม่อยู่ในระบบอนุญาตเนี่ยทางเจ้าที่ก็ไม่รู้จะตรวจตาอย่างไรนึกออกไหมครับเพราะเขาไม่มีใบอนุญาตนะฮะทางที่ดีที่สุดก็คือว่าไม่ให้เขาเปิดนั่นแหละเพราะหากมีไฟไหม้มีเพลิงไหม้อะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะเป็นเหตุที่น่าสลดมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนว่าร้านใหญ่ๆขนาดนี้นะครับก็ยังโดนปิดเนี่ยท่านโดนปิดห้าปีแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็ร้านอื่นๆถ้ายังยังไม่อยากโดนปิดห้าปีท่านก็ต้องไม่ทำสิ่งเหล่านี้นะครับ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต